สวัสดีครับ ผม pmc ปู่จ๋านลองไมค์และแก๊งบ่าวบ้านครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนปัญญานุกูลครับ ผมมาบริจาคร่วมสมทบ วันนี้เรามาสมทบทุนอาหารกลางวันนี่ถูกไหม
แม่นครับ
แล้วเราก็จะมาเลี้ยงไอติม
ครับ
เด็กๆนะครับ เนื่องจากนะครับเราเล่น TikTok กัน
ครับ
แล้วเวลาไลฟ์สดเนี่ยมีคนส่งดอกไม้ส่งอะไรอย่างมะวะแมงสปะสเปดซึ่งเขาก็พูดว่ามันได้ตังค์เขามาพูดกำลุนอ้าวมันได้ตังค์นะครับ
ครับ ครับ
พอได้ตังค์ปุ๊บเขาก็จะได้ก็เอาตังค์ส่วนเนี้ยมาสมทบทุนอาหารกลางวันที่ละออนนะครับ ผมขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ อนุโมทนาสาธุนะ
ปันใหญ่ปันสูงปันล่ำปันรวยนะครับ
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ บุญนี้ก็เป็นการทำบุญร่วมกันนะครับ จริง ๆ แล้วไอ้ที่ผมบอกว่าจะเอาไปซื้อโสเพณีอะไรเงี้ยมันไม่จริงมันเป็นเรื่องเล่นครับ
มันล้อเล่น
แต่ว่าเงินเอามาทำสมทบทุนอาหารกลางวัน
ครับผม
แล้วผมก็ยังเอาเงินของผมส่วนหนึ่งนะครับ ไปซื้อไอติมมา 45 โล3ถัง
สุดยอด
บริจาคคือละออน
สุดยอดเลยครับ
คือละออนกินก้อนนะขี้เขาจดกินก้อนแล้วละออนมาได้กินเนอะ
วันนี้ไม่มีน้ำเปล่าครับ วันนี้มาแบบราชการราชการ
มาดีๆเลยครับ มาแบบมีไอ้เพราะว่าบางทีเขาจะขึ้นว่าเขาไอ้
ป้ากันมาไหนก็กินแล้ว
แกล้งเบาบ้านกินเหล้าอย่างเดียวก็แบบความดีค่ะเขาก็ทำ
พอพอง
อี บ้า
หลายครั้งแล้วนะ
นะครับ
สุมานะครับ มาได้ เดี๋ยวไปดูทางไหนดีวะ
อ๋อฟอยเฟยไปเอานะอ๋อฟอยนี่พกไปเผาป่าละ
ครับเอาหอ
มันเนี่ยมาฟอยมันยังมาน้อยอ่ะ
ตัดมา
ป่าตัวน้อยอ่ะ
เวลาแผ่นใหญ่วางป่าเสร็จแล้วเขาต้องมบแล้วเขาเอาแผ่นน้อยเนี่ยจีน้ำลายแปะแปะแปะแ
อ๋อมันเป็นการซิล
แม่นบอกให้มันรุด
อ่ะนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาเงินส่วนนี้นะครับที่ FC ทั้งหลายนะครับ ซื้อไอเทมเติมให้ในการไลฟ์สดของเรานะครับ เอาไปบริจาคให้ทางโรงเรียนนะครับไปร่วมสมทบทุนอาหารกลางวันนะครับ
ทบทวน
แล้วก็จะมีของเราอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แก๊งบ่าวบ้านของเราก็จะมาช่วยกันนะครับ
ครับผม
ในการตักไอติมนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ใครที่มีเป้าประสงค์ หรือว่ามีความปรารถนา มีเจตนาในการที่อยากจะร่วมบริจาคนะครับ ท่านสามารถเดินทางมาเองก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์นะครับของโรงเรียนแล้วก็ที่อยู่ของโรงเรียนไว้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาทำบุญนะครับสำหรับใครคือถ้าสู่เขาอยาก
ได้ครับ ครับผม ไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้
ไผก็ได้ถ้าสู่เขาอยากมีน้อยก็มาน้อยไม่นักก็มานักก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มาก็ดีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าแบบมีเวลา
เดี๋ยวให้ปู่จ๋านเอาเบอร์ไว้ตั้งลูก
ก็เดี๋ยวผมจะเอา QR code ครับ เบอร์ของโรงเรียนนะครับ ปัญญานุกูลนะครับทิ้งไว้นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็สามารถโอนออนไลน์กันแล้วแต่ของแล้วแต่ท่านนะครับว่า
แล้วแต่สะดวกครับ
แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้เราต้องขอขอบคุณ FC ของเราทุกคนที่ส่งของมาให้ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณจันนักเลยครับ ครับ
เดี๋ยวแก๊งบ่าวบ้านนะครับ ก็จะไปทำอย่างที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประโยชน์ต่อสังคมพ้อง
เอาที่มันดีๆพ่อง เอามันดีๆพ่อง
มา ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้มักละควายใส่เพี้ยหัวดี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้มักเหล้าขาว 40 ดีกรี ไอ้มันบ่าวบ้าน เมาสาวน้อยมันก็ตึงมี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้สูบยาปันเพราะมันเจิงดี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้มักละควายใส่เพี้ยหัวดี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้มักเหล้าขาว 40 ดีกรี ไอ้มันบ่าวบ้าน เมาสาวน้อยมันก็ตึงมี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้สูบยาปันเพราะมันเจิงดี จะไปมาเอ็น หาตึงบ่ใจ้ข่อย สู้เขานั่งเล่าขวัญ ฮึ ได้กะนั่งฝอย ตี้ต่อยไอ้น้อยบ่สู้ หลับลู่ไอ้สู้บ่ถอย สมัยฮะเริ่มแอ่วสาว ขลำคิงเขายังบ่มีหมอ ทุย คิงยิบมากำเขี้ยวมีก็พักละ โค
สาระมากนะ สวัสดีน้องๆ ทุกคนครับผม คือวัตถุประสงค์วันนี้นะครับ เนื่องจากผมเล่น TikTok ง่ายๆ เลย ผมเล่น TikTok แล้วทีเนี้ยผมชอบไลฟ์สด แล้วก็จะมีแฟนเพลงนะครับ แฟนคลับเนี่ยส่งพวกไอเทมต่างๆ เนี่ย ซึ่งมันจะสามารถแลกเป็นเงินได้ เฮาก็เลยเอาเงินตรงเนี้ย เฮาคิดว่า เฮ้ย มันได้มาเนี่ย เฮาก็เลยเอามาเป็นสมทบทุนอาหารกลางวันครับ เพื่อหื้อ FC หรือว่าทุกๆ คนเนี่ยได้ประโยชน์แบบทั่วถึงกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็ยังเอาไอติมนะครับ มาบริจาคหื้อน้องๆ นะครับ และก็คิดว่านะครับ อนาคตตี้จะเกิดขึ้นไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังมีคนซัพพอร์ตผมอยู่ มีคนมอบไอเทมต่างๆ อะไรอย่างนั้นแล้วแต่ แล้วมันเป็นตั๋วเงินตี้แบบจากออนไลน์อะ จาก TikTok เนี่ย เฮาก็จะเอามาทำได้เรื่อยๆ อี้แน่ และก็แหมอย่างนึ่ง เฮาก็อยากจะโปรโมทนะครับ โปรโมท เขาว่าโปรโมทช่องทางนะครับ ในการที่จะทำให้คนอื่นได้รับรู้ในจุดๆ นี้ แล้วก็ใผตี้มีสักกำลังนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ตามกำลังของท่านนะครับ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะขออนุญาตนำ QR code นะครับ ของตางโรงเรียนนะครับ เอาไปขึ้นบนสื่อออนไลน์นะครับ เพื่อบางคนเปิ้นบ่ได้อยู่เจียงฮายเนาะ บางคนเปิ้นบ่ได้อยู่ บ่สะดวกตี้จะมาตี้เนี้ย เปิ้นก็สามารถจะมาทำห้องอย่างร่วมกันทำบุญได้นะครับ
อันนี้พอดี
ขอเป็นกำลังใจนะครับ เข้าใจบุคลากรทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ ว่าทุกท่านเป็นคนตี้เสียสละมากนะครับ ในการตี้จะมาทำงานตรงนี้ต้องเป็นคนตี้มีจิตใจดีอะครับ ต้องมีความเอื้อเฟื้อนะครับ มีความอาทร มีความจิตใจต้องอ่อนโยน ปลอบโยนแต๊ๆ นะครับ ถึงจะมาทำงานตี้นี่ได้นะครับ ชื่นชมบุคลากรทุกคนนะครับ และขอเป็นกำลังใจนะครับ หื้อน้องๆ ทุกคนนะครับ มีวิชาติดตัว มีทักษะติดตัว แล้วก็สำเร็จในสิ่งตี้คิดไว้นะครับ ขอบคุณครับ
อ้าว ขอเสียงดังๆ หนึ่งที
มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขา มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไม่เกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุลเช็ดหาไม่เนื้อน้อย ไม่มีรถแข่งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไมตรี ทอดังและคนเก่า ที่ไร้หน้าตาในสังคมไฮโซและเธอเจอที่ใดก็แค่วงให้อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีพ อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยไปทุลี กลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกัน ดู มีเธออยู่กับฉัน สู้งานในทุกวัน ดู ถึงใครยศถาสนินาใดถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันดูที่ใจเงินทองหาได้แค่ก็สูญไป เราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่ บางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันหวังอ่างเป่าบางทีรักกัน บางคู่รักกันแต่เพราะว่าตีมวยผู้หญิงคนจนรักผัวรวยกระเทยและผู้ชายพอหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวและหัว พร้อมกันดังดังเดินเทเอาอยู่กับฉันได้ไหมให้แก เราเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยไปทุลี กับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกัน
อันนี้กาแฟ
ที่โรงเรียนนะคะจะมีร้านของโรงเรียนเองคือร้านกาแฟไม่ธรรมดา
ครับ ครับ กาแฟไม่ธรรมดา
และตัวนี้คือเมนู signature ของร้าน
เป็นเมนู special นะครับมีเฉพาะที่นี่หรือมีสาขา
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีร้านของนักเรียนอีกที่หนึ่งค่ะ
โอเค
ที่อยู่ใกล้สินฟ้านะคะ แต่ว่าร้านโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ข้างในกับข้างนอกโรงเรียนอยู่หลังวัดร่องขุ่นนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมากินที่โรงเรียนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็หลังวัดร่องขุ่นค่ะ
อ๋อครับหลังวัดร่องขุ่นด้วยนะครับพี่น้องชาวเชียงราย
ค่ะ
ก็เป็นกาแฟของน้องๆนะครับที่เป็นเด็กพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็ปลูกชาเอง
คือข้างล่างเนี่ยเมนูตัวนี้นะคะก็จะเป็นชาเลือดมังกรผสมน้ำผึ้งมะนาว
ครับ
แล้วก็ด้านบนเป็นกาแฟนะคะ
ครับ
คือซึ่งชาเลือดมังกรเนี่ยเราปลูกที่โรงเรียนแล้วก็แปรรูปผลิตทำชาเองที่โรงเรียนเลยนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชาเลือดมังกรขายด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ชาตัวนี้มาทำเป็นเมนู
อืม
signature ของร้านกาแฟไม่ธรรมดาเรา
ครับ
ค่ะ นักเรียนสามารถทำได้ที่ค่ะ
นะครับก็ ฝากด้วยนะครับใครที่แบบว่าอยากอุดหนุน น้องๆนะครับเงินก็ไม่ได้ไปไหนอะน้องๆครับไปปลูกชากันเองแล้วก็เอาไปสนับสนุนนะครับเด็ก
ค่ะ
พิเศษนะครับก็มาที่โรงเรียนก็ได้
ร้านกาแฟไม่ธรรมดา
ไป ร้านกาแฟไม่ธรรมดาครับที่โรงเรียนมีครับหลังวัดร่องขุ่นก็มีนะครับ
แล้วก็
search ในอินเทอร์เน็ตอะเจอแหละ
มีค่ะ
แต่ว่าถ้าใครมาที่นี่จะดีจะได้เห็นว่า บรรยากาศนะครับมีของน้องๆด้วยนะครับก็ เรียนเชิญชวนนะครับมากันได้นะครับกาแฟไม่ธรรมดาวิธี